พิ่มค่ะทำรั้วเพิ่มเอามือกดไว้เออรั้วมันเป็นยังไงรั้วบ้านมันเป็นยังไงคะอันนี้บ้านโอ้มีหลังคาแหลมๆด้วยมีต้นไม้ด้วย
เฮ้ย
ไหนศิลารั้วเธออยู่ไหนคะลูก
เออเอานะเอาเอา
เอาหนูวาดสิ
เอา
นิวตันวาดสิคะ
เอาออกหรือโทร
นิวตันว่าดีๆอย่าให้เลอะเทอะนะบ้านแคมสวยจังเลย
วาดวาดรั้วบ้าน บ้านทำรั้วบ้านลูกทำรั้วบ้านอยู่ไหน เออศิลาลากลง
อืมพอแล้วเก่งมาก
ลากลง
สวยยังคะเด็กๆเออ
เออได้รั้วบ้านแล้ว
เออบ้านบ้านได้บ้านใครมาเนา
มันจะตัดดินแหละ
อืม
ะ
ไม่อักเลย
อืมได้รั้วแล้ว
เสร็จแล้วเหรอคะอ่ะเดี๋ยว
แหละ
เดี๋ยวมาส่งที่โต๊ะ
มันจะตัดดินได้แล้ว
โอ้ นิวได้รั้วบ้านแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันตัดดินได้แล้วว่ะ
ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นถือก่อนละ
ส่งหรือยังมีวาดอะไรอีกไหมต้องวาดอะไรอีกไหมคะ
มันจะตัดได้แล้ว
เดี๋ยว
ทำรั้วบ้านแล้วมีอะไรอีกในบ้านเรามีอะไรอีกนะ
มันจะตัดได้แล้วฉันจะต้นไม้แหละ
ถือไว้รอถือรอสีถือมาทำไม สีถือมาทำไม
นิวตันได้หรือยังรั้วบ้านอะ
รั้วรั้วบ้า
เออ เดี๋ยว
น
คุณครูจะไปโชว์ไหนเดี๋ยวไปโชว์ข้างนอก
รั้วบ้าน รั้วพี่ครู
บ้านหนู
ฮะ
บอก
ที่บ้านเพื่อนบ้านเหรอโอ้โห
พี่ทำบ้านคือคือ
ต้นไม้
เสร็จแล้วก็ไปส่งลูกไป
คือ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 
อาวาดวาดรั้วบ้านก่อนค่ะ
อืม อันนี้อะไรคะ
อ่าลากไปเลย ลากรั้วอีก
พระอาทิตย์
อ่าลากอีก เออ ลากมา ลากมาอู้นิวตันทำได้อยู่เนาะ
อันนี้ใครเอ่ย
แล้วแต่ว่าทำต้นไม้แหละ
โอ้นิวตันเก่งอยู่นะเนี่ย
เก่งว่ารูปยังคนได้แล้ว
โอ้ต้นไม้มัน
พี่เก๋
ลากขึ้นมาสูงสูงหน่อยอ่ะเออ
ก็ตกมาแหละ
ให้มันชนไม้หน่อย เออ อย่าไปลากลงพื้นดิ อย่าไปลากลง
รอต่อแถว
อย่าไปลากกระเบื้อง ลากแค่นี้พอ
อย่าทำเรื่องนะ อันนี้อะไรคะ
ต้นไม้เบื้องแหละ
บ้านบ้านใคร
อืมมันเลอะเทอะลูก
บ้าน
พอยัง พอยังรั้ว
เออ
แล้ว
พอแล้วครับก็เก็บสีลูกเก็บ
โอ้สวยฝรั่งเขาก็
แล้วก็
สี
บ้านแบบนี้เนาะ สวยดี
อ๋อ วาดพระอาทิตย์เหรอ
อืมมีพระอาทิตย์
โอ้ นิวตันรู้จักวาดพระอาทิตย์ด้วย โอ้
อ่า
ว้าว
ว้าว ว้าวไหมว้าวไหม
อ่า อ่าวาดอะไรนี่อะไรคะ
อืม
โอ้โห
ว่าเขียนฟ้าทิพย์
เสร็จยัง
อะไรคะ
เสร็จแล้วไปส่งลูก
ว้า
ไม่เก็บอันนี้ไม่
ว
เอาวางเก็บให้เรียบร้อย
ต้องต้นมาอันนี้บ้าน
อ
ลูกไป
ใคร
ี
ศิลาก็อยากวาดพระอาทิตย์เหรอลูก
บ้านหนูอีกแล้ว
พระอาทิตย์กลมๆลูกสีแดงๆไหนสีแดงอยู่ไหนศิลา
ถือไว้นิ้วนิ้วเดี๋ยวว่ามาโดนเสื้ออันนี้อะไร
เขียว
พระอาทิตย์สีแดง
อันนี้อะไร
ต้นไม้
อันนี้อะไร
เขียวนี่สี
เออ
อันนี้อะไร
อะไรอ่ะ
เออ ปล่อยน้องไปลูกไป
สีอะไร
นี้คุณครูบอกว่าคิดก่อนถามแล้วไม่ตอบเนี่ย
สีเทาลูกสีเทา
นี่ข้าง
อะไรเนี่ยคือ
เอาเก็บ
เหมือน
อะไรเนี่ย
เก็บ
ที่บ้านของหนูเลย
อันนี้คืออะไรเนี่ย
ครับผม
แต่ก็
นิวตันเอาไปเก็บ
ไปคิดก่อน
เหมือนที่
ลูกไป
อย่านั่งลงคิด
บ้านของหนู
ตัน
ออกไปบอก
เลย
เอาไปส่งคุณวัน
คุณครูนั่งลงตรงนี้มาดูมา
ตัน
อ้าว
ตัน
อย่ามาบ้านของหนูนะ
มามา ตอบคุณครู
ตันครับ
อ่ะอันนี้ยัง
ตันครับ เอาไปส่งคุณครูลูกไปเร็วเร็ว
อันนี้ยัง นะ
เออแคมเอาไปเก็บแล้วเหรอ
ต้นดอกไม้
อย่าเอามือไปจับศิลามันเลอะ สีมันยังไม่แห้งเลย
ยังไม่ให้
อันนี้อ่ะหมูบอก
ลูกหมูสามตัวเหรอ
มาดูหมู
บ้านลูกหมูเออบ้านหมู
หมู หมู
อ่า
ปานได้อะไรมาเนาะปาน
ได้ ยังจะได้อยู่ยังจะดีอยู่ มาขึ้นมาไอปานขึ้นมาดีๆ
อืม
อ่า ปานได้อะไรมาบ้างอันนี้บ้านใครปาน
ได้อะไรเนาะ บ้านใครคะ
บ้านใคร
บ้านหนู
บ้านหมูหมูอีกอะ
บ้านหมูเหมือนเขาแล้ว เออเขาบ้านหมูกับบ้านหมู
เบาๆนิวลูกเล่นเบา
อันนี้อะไรเนี่ย
บ้าน
หอยบ้านบ่เนี่ย บ้านใครอันเนี้ย
บ้าน
บ้านใคร
บ้านบ้านนะ
บ้านหมา
ๆโอ้โหมีแต่บ้านหมูกับบ้านหมา บ้านปานไม่มีใช่ไหมเนี่ย
หมาปานบ่อ่า
เออ
อันนี้อะไรเนี่ย
กึ่งกึ่ง
กิ้งกือ
โอ้ยบ้านกิ้งกือเยอะเหรอคะ
ไม่
คือ
เออบ้านกิ้งกือเยอะ
เออ โอ้ถามมึงนี่เนาะนิทานบ่มีกิ้งกือเลยนะ อ่ะรจนาคิดออกหรือยังถอยก่อนให้รจนาก่อน อ่ะ มา
โอ้
อันนี้อะไรคะ
รจนาเขียวเต็มเลย
นี่อะไรคะ ไหนว่าคิดออกแล้ว โอ้ยไปไปคิดมาระดามา
ไปดูด้วยลูกมองของตัวเองแล้วบอกให้ได้
ระดามาระดาได้บ้านใครบ้านระดาสวยมาก บ้านใครคะเนี่ย
บ้านหนู
บ้านหน
บ้านหนูใจูเย็นลูกรอเพื่อนก่อนค่ะลูก
เพื่อนก็ต้นไม้หนูเต็ม
อันนี้ โอ้ต้นไม
ต้นไม้เต็มเลยต้นไม้เต็มเลย
้เออเก่งเก่งมาก ต้นไม
อันไหนเนี่ย้เส้นเส้นนั้นอะไรลูกเส้นเส้นนั่นนะอ่า
เต็มเลย อันนี้อะไรคะ
อันนี้เจ้า
เสา
รั้วบ้านใช่ไหมที่หนูบอกอ่ะ
เสาอะไร
เสาของหนู
เสาของหนู โอเคเยี่ยมยังบอกแล้วเสา
ตั้นเอ้ยตั้น
อ่า
ตั้นมันจะขาดก่อน
ศิลาได้อะไรมาศิลา อันนี้บ้านใคร
บ้านของหนู
บ้านของหนูมาใกล้ๆทีละคน
ใจเย็นลูกตั้นรอก่อนลูก
บ้านของหนู
ตั้นเช็ดหน่อย เช็ดหน่อยเลือดเอานอนหลับแล้วน้อง
อ่ะอันนี้อะไรลูก
เอาเช็ด
นี้ต้นไม้
โอเค ต้นไม้ โอเคนั่นไงก็บอกว่าต้นไม้เนาะ
เก่งเก่ง มีอะไรด้วยเนี่ยนี่เขาจะพยายามวาดอะไรเนี่ย
อะไรคะเนี่ยอันนี้อะไรลูก
อะไรคะ
นี้มัน
อะไรขึ้นส่องแสง
มันคืออะไร
คือ
คืออะไรนะ
พระอะไร
อาทิตย์
อ๋อพระอาทิตย์
เออ คิดไม่ออกใช่ไหมลูก นึกอยู่ตั้งนาน ไหนนิวตันมาบอกคุณครู
อืมเยี่ยมเยี่ยมอันนี้อะไรลูก อันนี้อะไรคะ
นี้
อันนี้อะไรคะ
หนูจะทำอะไรรั้วปะ
เบื้อง
กระเบื้อง
โอ้รั้วบ้านเป็นกระเบื้องเลยเหรอ
เบื้อง รจนาไปอยู่ไหนอะไปไหนรจนาครูบอกว่าให้คิดออกแล้วมาบอก
ของนิวตัน
บ้านของนิวตัน
บ้านของนิวตันโอ้โห บ้านสวยจัง
อันนี้อะไร อันนี้อะไรครับ
หนูวาดอะไรเมื่อกี้หนูบอกว่าจะวาดพระอะไร
พ่อกับพริก
พระอาทิตย์เออพระอาทิตย์
พระอาทิตย์
นี่ อันนี้อะไรเนี่ย
ต้นไม้
โอ
โอ้ เก่งจังต้นไม้สวยๆเนาะ
้ต้นไม้ อืม อันนี้อะ
แล้วก็ต้นไม้
โอเค เยี่ยมยอด
อันนั้นอะไรเส้นๆเนี่ยพยายามวาดเนี่ยวาดเองเลยนะเนี่ยอะไรอ่ะ
เอออันนี้อะไร อันนี้อะไรอะครูลืมถามอะไรครับ นี่อะไรมัน
ปลา
ฮะ
ประตู
โอ
ประตูอ่าอ่าประตู
้ประตู
อืม โอเคโอเค
เออ เก่งเก่ง.